สาเหตุที่ได้เอาอภิธรรมเข้ามาสอนในสำนักก็เพราะว่าในอันดับแรกเนี่ยแม่ชีพากลุ่มคณะนักบวชที่มีความสนใจเรื่องบาลีค่ะ ไปเรียนบาลีที่วัดสมเด็จ เนื่องด้วยแม่ชีคิดว่าเราด้วยความเป็นนักบวชควรที่จะรู้ภาษาพุทธองค์อย่างแท้จริงก็คือภาษาบาลี ตอนไปนั่งเรียนพระอาจารย์ท่านก็พูดว่าอภิธรรมมีความจำเป็นที่พวกเราต้องเรียนด้วยในลำดับต่อไปเพื่อการแปลเพื่อการช่วยการแปลบาลีอีกชั้นหนึ่ง พอเข้าไปนั่งเรียนแล้วก็แม่ชีรู้สึกว่าท่านมีความเข้าใจมากขึ้นในแนวทางการปฏิบัติที่ตัวเองได้ปฏิบัติอยู่ค่ะ
Even though I know Mae Chi Ning for a long time and I was interested in Anapanasati meditation method, but I could not join her due to my studies. Therefore, when I finished my MA from IBC, I came to join her. So I think after practicing with her, it helps me to improve my mental health and my mind is more stable than before.
เนื้อหาของอภิธรรมส่วนใหญ่ก็จะเน้นเรื่องของจิตค่ะ เป็นเรื่องของปรมัตถ์ชั้นสูงคือเรื่องของจิต พอเรียนไปแล้วอภิธรรมนี่เป็นวิปัสสนาชั้นพิสดารก็ถ้าคนที่มีเคยปฏิบัติมาอย่างนี้นะคะ ก็ถ้าเรียนเนี่ยรู้สึกมีประโยชน์ที่ทำให้ท่านเนี่ยเข้าใจการปฏิบัติได้ตรงจริงๆ แล้วก็รู้แนวทางในการที่จะเดินไปจริงๆด้วยตัวท่านเอง
She is also very keen to teach foreigners about the word of Buddha, but very, very importantly, Anapanasati meditation. Everybody is learning high level of Dharma. Everybody learns how to do long breathing, short breathing, to achieve Anapanasati. And I personally have seen a big difference in people's lives from learning, sitting, listening and talking with Mae Chi Ning about Anapanasati meditation.
หลังจากนั้นก็เริ่มนิมนต์พระอาจารย์ให้เข้ามาสอนที่สำนัก ตอนนี้ก็เปิดสอนทุกวันอาทิตย์ค่ะ ถ้า ญาติโยมคนใดที่มีความสนใจก็มาร่วมเรียนกับพวกเราได้ ทุกวันอาทิตย์